สวัสดีครับวันนี้วันที่หนึ่งพฤษภาคมสองห้าหกห้านะครับผมก็ขึ้นเดือนพฤษภาคมแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาสรุปภาพรวมกันนิดหนึ่งนะครับว่าในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับผมมีโครงการอะไรของภาครัฐนะครับผมที่จะมาแบ่งปันนะครับให้กับสมาชิกทุกท่านได้รับทราบภาพรวมกันนะครับผมนะเดี๋ยวเรามาไล่เรียงกันนะครับนะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐซึ่งอันนี้เนี่ยวันที่หนึ่งพฤษภาคมเนี่ยนะครับก็มีการโอนเงินเข้าเรียบร้อยนะอันนี้เดี๋ยวมาดูกันนะครับในส่วนของโครงการนะครับคนละครึ่งนะเกี่ยวกับการจ่ายค่าน้ำมันอันนี้ก็เริ่มนะครับผมนะในเดือนพฤษภาคมเหมือนกันนะเดี๋ยวไปดูการอัปเดตนะครับรวมไปถึงนะครับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแล้วก็ระบบประกันสังคมนะครับผมในมาตราสามสาม สามเก้าเดือนพฤษภาคมก็เริ่มในเรื่องของการมีส่วนลดในการส่งเงินสมทบด้วยเดี๋ยวเรามาสรุปแล้วก็ไล่เรียงกันนะครับขออนุญาตเริ่มจากบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและบัตรคนจนนะครับวันนี้ก็มีรายการที่เข้าเนี่ยหลายรายการเลยประจำวันที่หนึ่งพฤษภาคมนี้นะครับผมก็เริ่มจากนะครับวงเงินซื้อสินค้าอุปริโภคและก็บริโภคซึ่งก็เข้าให้สองกลุ่มเช่นเคยนะครับสองร้อยบาทแล้วก็สามร้อยบาทนะครับอันนี้เงินเข้าเรียบร้อยแล้วยังไงลองไปตรวจสอบจะเช็คดูนะเข้าไม่เข้าอย่างไรพิมพ์มาแบ่งปันกันนิดหนึ่งนะครับนี่คือรายการแรกของหนึ่งพฤษภาคมนะครับรายการต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของค่าส่วนลดค่าก๊าซหุงต้มอันนี้ก็หนึ่งร้อยบาทนะครับตลอดระยะเวลาสามเดือนก็คือเดือนเมษายนเดือนพฤษภาคมและก็เดือนมิถุนายนอันนี้ตรวจสอบนะนะครับแล้วก็ใช้สิทธิ์ส่วนลดนะครับในเรื่องของค่าซื้อก๊าซหุงต้มตรงนี้หนึ่งร้อยบาทนะครับผมนะก็เป็นรายการที่สองประจำวันที่หนึ่งพฤษภาคมนะครับรายการต่อมารายการที่สามประจำวันที่หนึ่งพฤษภาคมครับก็คือค่าส่วนลดค่าโดยสารการเดินทางนั่นเองไม่ว่าจะเป็นนะครับบขส รถไฟรถไฟฟ้าขสมกนะครับผมก็แน่นอนครับว่ารายการดังกล่าวก็ห้าร้อยบาทต่อเดือนก็เป็นรายการที่นะครับผมนะเริ่มใช้จ่ายได้ตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤษภาคมนะครับอ่ะอัปเดตกันในส่วนของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะครับต่อมาครับในเรื่องของนะครับการที่ได้รับสิทธิ์คนละครึ่งการจ่ายค่าน้ำมันเบนซินนะครับผมอันนี้ก็เดือนพฤษภาคมจนถึงเดือนกรกฎาคมเลยนะสามเดือนนะครับก็เป็นสิทธิ์ผู้ที่ได้รับเนี่ยนะครับก็คือผู้ที่ขับขี่รถจักรยานยนต์สาธารณะหรือว่ามอเตอร์ไซค์รับจ้างที่มีใบอนุญาตขับขี่รถจักรยานยนต์สาธารณะนะครับที่จดทะเบียนนะครับกับกรมขนส่งทางบกนั่นเองนะครับผมจำนวนสิทธิ์ครับ หนึ่งแสนหกพันหกร้อยห้าสิบห้า คนด้วยกันนะครับโดยลักษณะที่ใช้สิทธิ์ครับก็รัฐจะร่วมจ่ายคนละครึ่งนะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผมไม่เกินห้าสิบ บาทต่อคนต่อวันนะครับแล้วก็ไม่เกินสองร้อยห้าสิบ บาทต่อคนต่อเดือนนะครับตลอดระยะเวลาสามเดือนนะที่แบ่งปันก็เริ่มเดือนนี้เลยก็คือเดือนพฤษภาคมนะไปจนถึงเดือนกรกฎาคมสองห้าหกห้านั่นเองนะอ่านี่ก็เป็นในเรื่องของสิทธิ์คนละครึ่งที่จะร่วมจ่ายในเรื่องของค่าน้ำมันเบนซินสำหรับผู้ที่ขับขี่รถจักรยานยนต์สาธารณะหรือว่ามอเตอร์ไซค์รับจ้างนั่นเองนะครับต่อมาครับในเรื่องของเบี้ยยังชีพนะครับผมอันนี้ก็เคยแบ่งปันแล้วก็อัปเดตนะที่จะได้รับนะครับผมนะตั้งแต่หนึ่งร้อยบาทสูงสุดจนถึงสองร้อยห้าสิบบาทเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมนะก็จะมีการที่อัปเดตเพิ่มเติมตามช่วงอายุนะครับอันนี้ก็แสดงความดีใจกับทางด้านของผู้สูงอายุด้วยนะครับอายุตั้งแต่ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปีนะครับที่ได้รับเบี้ยยังชีพนะครับผมก็จากเดิมหกร้อยบวกเพิ่มเติมหนึ่งร้อยเป็นเจ็ดร้อยบาทอายุ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปีนะครับผมก็เดิมทีได้รับเจ็ดร้อยบวกเพิ่มนะครับอีกหนึ่งร้อยห้าสิบบาทได้รับแปดร้อยห้าสิบบาทนะครับอายุช่วง แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ปีนะครับผมได้รับเบี้ยยังชีพอยู่แล้วแปดร้อยบวกเพิ่มอีกสองร้อยนะครับรวมเป็น หนึ่งพัน บาทในรอบใหม่นี้นะฮะแล้วก็อายุ เก้าสิบ ปีขึ้นไปนะครับอันนี้ก็รับเบี้ยยังชีพ หนึ่งพัน บาทก็บวกเพิ่มพิเศษอีกสองร้อยห้าสิบ บาทก็เป็น หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทนั่นเองนะอันนี้ก็เป็นระยะเวลา หก เดือนเลยนะครับอันนี้ตามข้อมูลนะครับที่เริ่มเนี่ยเขาเริ่มเดือนเมษายนนะจนถึงเดือนกันยายนสองห้าหกห้านะครับส่วนผู้สูงอายุนะครับผมที่ได้รับเบี้ยยังชีพนะครับเดือนเมษายนเนี่ยตามเรทหรือจำนวนเดิมก็คือหกร้อยจนถึง หนึ่งพัน เนี่ยนะครับเดี๋ยวลองดูว่าเดือนพฤษภาคมเดือนนี้นะครับผมจะมีกำหนดกฎเกณฑ์แบบไหนอย่างไรบวกเพิ่มหรือไม่ทบมาหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับเพราะว่าตามข้อมูลเนี่ยก็บอกว่าเดือนเมษายนเป็นต้นไปอย่างนี้เป็นต้นนะนะฮะนี่ก็คือเรื่องของเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะครับอัปเดตกันนะเดือนพฤษภาคมนะครับลองตรวจสอบดูเข้าตามรอบเหมือนเดิมนะประมาณวันที่สิบพฤษภาคมก็ลองตรวจสอบอีกทีหนึ่งนะนะครับต่อมาครับก็คือเป็นในเรื่องของการลดอัตราส่งเงินสมทบนะอันนี้ก็แน่นอนครับว่าสองมาตราใหญ่ๆคือมาตราสามสิบสามแล้วก็มาตราสามสิบเก้าอันนี้ก็ต้องบอกว่านะครับในเรื่องของเดือนพฤษภาคมจนถึงเดือนกรกฎาคมสองห้าหกห้าเนี่ยนะครับมีอัตราส่วนลดนะครับที่เริ่มนะก็คือเดือนพฤษภาคมนะครับมาดูกันนะว่าแต่ละมาตราอย่างไรบ้างนะครับเริ่มจากนะครับในมาตราสามสิบสามก่อนนะครับซึ่งอันนี้ก็ตั้งแต่นายจ้างแล้วก็ลูกจ้างเลยนะครับที่จากเดิมเนี่ยนะครับก็จ่ายอัตรา ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนอันนี้ก็จะลดเหลืออัตรา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนนะนะครับผมก็ส่วนลดตามนี้นะครับส่วนในเรื่องของผู้ประกันตนมาตราสามสิบเก้านะครับซึ่งก็ต้องบอกว่านะเดิมทีเนี่ยเราเป็นลูกจ้างแล้วก็ลาออกแล้วก็สมัครใจที่จะส่งเงินสมทบนะครับก็เปลี่ยนมาตราสามสิบสามมาเป็นมาตราสามสิบเก้าอันนี้นะครับโดยเดิมทีเนี่ยนะครับเราจ่ายอยู่ที่ เก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนนะครับก็จะมีการเริ่มลดตั้งแต่เดือนพฤษภาคมจนถึงเดือนกรกฎาคมสามเดือนที่ว่าเนี่ยนะครับผมก็เหลืออยู่ที่ หนึ่งจุด เก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน พูดง่ายเหลือ เก้าสิบเอ็ด บาทนะ ใครที่อยู่ในมาตราสามสิบเก้าก็เดือนพฤษภาคมนี้จ่ายแค่ เก้าสิบเอ็ด บาทนะครับในส่วนของมาตรา สี่สิบ อันนั้นจริงๆเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าหลายท่านเนี่ยจ่ายไปโอ้นะก็มีข้อมูลแจ้งจากประกันสังคมเนี่ยจริงๆเริ่มเดือนกุมภาพันธ์นะปัจจุบันเนี่ยเดือนพฤษภาแล้วนะฮะหลายท่านก็จ่ายมาตั้งแต่นะฮะกุมภามีนาเมษาเนี่ยนะครับจ่ายเต็มตลอดนะครับแต่ว่าเขามีส่วนลดอยู่นะครับอันนี้ก็เดี๋ยวรอกฎกระทรวงประกาศนะตามที่เจ้าหน้าที่แบ่งปันเนี่ยนะครับเราก็ถึงได้ตามส่วนลดทีนี้พอประกาศสมมุติว่าประกาศเดือนพฤษภาคมใช่ไหมครับเราก็จะต้องไปขอนะครับเขาเรียกว่าส่วนต่างที่เราจ่ายเกินเนี่ยนะตั้งแต่เดือนกุมภามีนาเมษาสามเดือนเนี่ยนะครับผมก็ขอคืนนะในมาตรา สี่สิบ นะครับยังไงก็ถือว่าติดตามข้อมูลข่าวสารประมาณนี้เดี๋ยวประกาศยังไงเอามาอัปเดตกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมอ่ะอันนี้ก็เป็นข้อมูลที่มารวบรวมนะครับในเดือนพฤษภาคมนะครับไฮไลท์อีกหนึ่งโครงการของโครงการภาครัฐนั่นคือในเรื่องของโครงการเราเที่ยวด้วยกันอันนี้เนี่ยครับก็ต้องบอกว่าในโครงการนี้เนี่ยนะครับเขาอยู่โครงการเราเที่ยวด้วยกันเฟสสี่แต่ว่าปัจจุบันมีข้อมูลจากนะครับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยซึ่งนะครับจะมีการดันต่อเนื่องสำหรับโครงการเราเที่ยวด้วยกันเฟสห้าอ่ะอันนี้ก็เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันนิดนึงนะครับสำหรับในเดือนพฤษภาคมนี้ที่จะเตรียมชงนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่านะครับในตามข้อมูลก็บอกว่าจะมีการต่ออีกอีกสองล้านสิทธิ์ที่มาใหม่เลยซึ่งมีข้อมูลนะครับที่น่าสนใจดังนี้นะครับทางด้านของเว็บไซต์ The Bangkok Insight เนี่ยรายงานว่านายยุทธศักดิ์สุภศรผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับระบุหลังจากเราเที่ยวด้วยกันเฟสสี่จำนวนสองล้านสิทธิ์เนี่ยได้หมดลงไปเมื่อวันที่ สิบหก เมษายน หกห้า และมีกำหนดนะครับให้ประชาชนเนี่ยนะครับใช้สิทธิ์ได้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ใช่ไหมครับจากวงเงินงบประมาณเราเที่ยวด้วยกันเฟสสี่เนี่ยนะครับยังคงเหลือนะฮะคาดว่าจะนำมาจัดทำโครงการเราเที่ยวด้วยกันเฟสห้าได้ต่ออีกสองล้านสิทธิ์ใหม่นะครับทีนี้สองล้านสิทธิ์เนี่ยมันมาจากสองส่วนด้วยกันนะครับผมนะมีส่วนไหนบ้างอ่ะมาดูกันครับส่วนที่หนึ่งเนี่ยนะครับมาจากการนำเงินจากงบประมาณที่เหลือนะครับจากโครงการเราเที่ยวด้วยกันเฟสสี่นะครับผมสามารถที่จะเอาวงเงินดังกล่าวเนี่ยนะครับเฟสเดิมคือเฟสสี่เนี่ยมาจัดทำนะครับเพิ่มเติมได้อีกหนึ่งล้านสิทธิ์เลยนะครับแล้วก็ที่เหลืออีกหนึ่งล้านสิทธิ์เนี่ยจะมีการขอวงเงินใหม่เพิ่มเติมนะนะครับเพื่อจะมาสมทบเพราะฉะนั้นนะครับก็จะมาจากงบประมาณเราที่ด้วยกันเฟสสี่ หนึ่งล้านสิทธิ์วงเงินใหม่อีกหนึ่งล้านสิทธิ์รวมแล้วเป็นสองล้านสิทธิ์นั่นเองนะอันนี้ก็เป็นลักษณะที่จะเกิดขึ้นในเดือนพฤษภาคมนะครับเกี่ยวกับการเตรียมนำเสนอนะในที่ประชุมต่อไปอันนี้เราติดตามความคืบหน้ากันนะครับนอกจากนี้นะครับยังจะพิจารณาการปรับรายละเอียดโครงการใหม่ด้วยเช่นอาจจะมีการยกเลิกคูปองนะที่ใช้กับร้านค้าเพราะว่ามีคนใช้สิทธิ์น้อยนะและอาจจะยกเลิกครับการคืนเงินค่าตั๋วเครื่องบินนะครับเพื่อนำมาเป็นส่วนลดค่าห้องพักที่นักท่องเที่ยวนิยมใช้มากกว่าอย่างนี้เป็นต้นโดยคาดว่าจะมีความชัดเจนนะครับผมในเดือนพฤษภาคมนี้อ่ะเดี๋ยวติดตามข้อมูลความคืบหน้ากันอันนี้ก็เป็นโดยรวมนะที่นำมาสรุปแล้วก็อัปเดตว่าเดือนพฤษภาคม มีโครงการสำคัญอะไรที่เกี่ยวข้องนะครับผมกับทางด้านของสมาชิกของเราบ้างก็มาอัปเดตภาพประมาณแบบนี้ครับแล้วก็ที่สำคัญหลายท่านก็ยังติดตามอยู่ในเรื่องของโครงการคนละครึ่งเฟสห้าจะมีไหมอย่างไรนะครับอันนี้เดี๋ยวมาอัปเดตกันแน่นอนนะนะครับให้กับทุกท่านได้รับทราบนะครับสำหรับในส่วนนี้นะครับอีกส่วนหนึ่งลืมแบ่งปันไปสำหรับในเรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะครับผมวันที่สิบห้าของเดือนพฤษภาคมนะครับอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของรายการเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพแก่ผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยนะครับผมที่จะได้รับสิทธิ์ในโครงการนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับโครงการนี้เขาบอกว่าเป็นผู้สูงอายุที่ได้รับสิทธิ์ตั้งแต่เดือนตุลาคมหกสี่ถึงเดือนกรกฎาคมหกห้านะที่จะได้รับเงินเข้าบัตรในเดือนเมษายนนะครับผมก็เริ่มเดือนเมษายนนะจนถึงเดือนกันยายนหกห้าภาพประมาณแบบนี้นะครับอันนี้ก็จะได้รับนะครับผมห้าสิบบาทถึงหนึ่งร้อยบาทนะแบ่งเป็นสองกลุ่มนะครับผมวันที่สิบห้าพฤษภาคมครับก็เป็นเดือนที่นะครับมีในเรื่องของรายการเหล่านี้เกิดขึ้นเหมือนกันนะครับเอาละภาพประมาณแบบนี้ครับที่มาอัปเดตให้กับทุกท่านได้รับทราบกันนะครับและถ้ามีข้อมูลอื่นใดเพิ่มเติมก็จะนำมาอัปเดตแล้วก็แบ่งปันเล่าสู่กันฟังแบบนี้ให้กับทุกท่านได้รับทราบแน่นอนครับขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมครับช่อง Freedom Channel by Kasemsan ต้องล่ำลาไปแล้วขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขครับสวัสดีครับ